ตีอีปอฟังไหน
ที่จีนะ มันที่เอ๋ที่จีกินเนื้อ
ให้พ่อเสียบขางให้บ่ หรือยังเสียบอยู่มั่ว
อ่ะจะเฝ้า
เก็บ
ให้พ่อ
ตีเด้อเอา
มันมั่วแล้ว
หาบ่
เฝ้าตีอืม
อีพ่ออีไล่สวนเลยตาเนี่ย
ครับ
อีพ่ออีไล่สวนขออนุญาต
ได้ยัง
ระบบ
เบิ่งก่อนที่จีได้แต่มีหาอยู่
ที่จีแล้วน่ะสิบห้ามีที่สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ตัวไปขึ้นน้ำพุ่งหมดละเมื่อนั้นพื้น
ปิดเทอมหลายมื้อแล้วบ่
นี่คืออะไร
นี่แล้วเนี่ยเที่ยวไปน่ะ
ตอนนี้กำลังเดินงานนะครับ เดินงานคืออะไรเดินงานคือเคาะครับ เคาะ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 
ขวดใหญ่บ่เอา ขวดน้อย
กิน
กินเบิดขวดน้อยขวดนั้นก็มีประแจซองละ
โปงลางนะครับผม เคาะโปงลางตอนนี้มาอยู่ที่ นะครับเมืองกาฬสินธุ์บ่บอกบ้านหรอกครับบอกซะเนาะบอกพี่น้องครับพี่น้องอยากมาซื้อนะครับเอาไปประดับบ้านหรือว่าเอาไปให้ลูกให้หลานสืบสานต่อ
วัวตัว
อันนี้คือโปงลางของเมืองกาฬสินธุ์ เอ่ยเข้ามาโปงลางนี่มันต้องกาฬสินธุ์ใครเป็นคนทำคนแรก เอาเอานั่นเลยครับคือมาซื้อกับแก้มมานำ โอ้ยน้องเจ้ากระไรเท่านี้
ได้มาอยู่ได้มา
เออเออเออเอาเอาซื้อกับแก้มมานี่ซื้อทั่วซื้อยังไง อันนี้ก็คืออันกำลัง มาอยู่จุด แหล่งผลิตโปงลางนะครับพี่น้อง ขันเอ่ยปั๊บขึ้นมาพี่น้องของจากเลยคำว่าโปงลางผลิตจากใสมันเสียงดังโปงลางมาจากมองใดมาจากเมืองกาฬสินธุ์ครับ เอ่อขันคนอยู่สายดนตรีเสียรู้เลยว่าจากใสครับจากพ่อเปื้อง ครับพ่อเปื้องเป็นคนที่นำไม้มหาดนะครับมาทำเรียบเรียงเสียงประสานเคาะเสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงต่ำเสียงสูง เพื่อทำมาเป็นดนตรีอีกชิ้นหนึ่ง ของเมืองไทย แล้วดนตรีโปงลางเนี่ยมันจะดังไปทั่วโลกเนาะเพิ่นเอาไปเพชรสากลก็มีบลูกเอาไปผสมประสานดนตรีสากลก็ได้ คือดนตรีโปงลาง แล้วคนผู้ใดทำ อ่าเอิ้นว่าคนกาฬสินธุ์ ก็คือพ่อเปื้องนะครับเป็นคนที่ อ่าเรียบเรียงมาจังเป็นโป่งล่างแล้วจะตีเป็นเสียงเพลงเสียงนี่ออกมาเสียงเป็นโป่งล่างออกมา เพราะฉะนั้นแล้วคันเอ่ยคำว่าโป่งล่างต้องเป็นของกาฬสินธุ์ เป็นคนทำ มองนี่เวลานี่พอวีมาอยู่หม่องถ้ำหม่องผลิตโป่งลาง ขับบ้านลูกไส้พ่อเปืองพ่อเปืองเนี่ยเพื่อนเสียชีวิตแล้ว พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับคงจะได้ยินและคงจะรู้จักว่าคำว่าพ่อเปืองเนี่ยเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วก็ผู้สืบทอดยังมีนะพี่น้องนี่เอิ้นว่าสายเลือด สายเลือดอย่างสายเลือดอ่าศิลปิน ศิลปินแห่งชาติครับคือพ่อเปืองแล้วผู้สืบทอดมานี่ มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจกับพ่อเปืองมาก นะครับที่เพิ่นได้เสียไปแต่ เอิ้นว่าตู่เพิ่นยังยังคือเก่า เพราะว่าลูกชายท่าน เป็นคนสืบสานต่ออันนี้เอิ้นว่าสุดยอดจริงๆกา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 ศิลปินก็ควรจะเป็นแบบนี้มันต้องมีคนสืบทอดรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นลูกหลานเหลนหล่อนมันต้องเป็นเพราะฉะนั้นคือกันครับทุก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 แขนง บ่ว่าจะเป็นหมอลำบ่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นต่างๆนานามันต้องมีทายาทสืบสานไว้มันจึงเป็น ศิลปินตอนนี้มาอยู่หมองมันเลยพี่น้อง เนี่ยยังลูกพ่อเปลืองนี่เป็นคน สืบสานต่อจากพ่อมาเฮ็ดโป่งล่างให้คนอีสานให้คนทั่วประเทศไทยได้ใส่กันเอื้นว่าคนภาคใดเอาไปใส่ก็ได้เนาะขอแต่ว่าอ่าคำว่าโป่งล่างมือนี่พอวีมาอยู่นี่แล้วครับ มาอยู่หม่องโป่งล่างบาทที่นี่ มาพาพี่น้องมาเบิ่งกันแต่ว่าพอวีล่ำเป็นจังซี่เด้ อันตีดนตรีว่าเป็นจักศิลป์ แต่เสียมาคออันนี้ ของแท้พี่น้องนี่ ของแท้นะครับของแท้ ของแท้ครับพี่น้อง เป็นของแท้เลยไม่มาหาด้วยกันเนี่ย เนี่ย เมื่อนี้เราเห็นมาเสียงหน่อยเสียงต่ำเสียงสูง เป็นอย่างคือเหตุใดเป็นอย่างคืออย่างนั้น หูจักว่ามันเป็นเสียงอันดนตรีมันเป็นเสียงขนาดเอียงก่อนอัน เป็นเสียงอันแบบเขาคอร์ดของ ของเสียงดนตรีเอาไปใส่ดนตรีชิ้นอื่นก็ได้เสียงนี่คนละเงืดหลายไปปาดจังไหนมันจังเฮ็ดถือกัน ไปปาดจังไหนจังเรียบเลี่ยงจังไหนตัดซ้ำไหนขูดออกซ้ำไหนจังเป็นเสียงนี่เป็นเสียงนี่พี่น้องต้องยอมรับไผก็เฮ็ดได้เด้แต่ว่า เสียงที่เนียนละเอียด ต้องพอเปลือง ลูกไส้พอเปลือง นะครับเนี่ย ไผก็เฮ็ดเป็นดอกแต่ว่ามันหักเสียงมันบอบอบอคือกัน อยู่กาฬสินธุ์ครับอยู่บ้านนายแหม่พลทองผู้ใดอยากได้ทักพวีมาเด้อ ครับผู้ใดอยากได้ผู้ใดบ่ท่านได้มีผู้ใดหรือว่าโรงเรียนใดครับ อยากได้ของแท้อยากได้เสียงที่มาตรฐานอยากได้เสียงที่โอเค บ่งจากเบอร์โทรเพิ่นบ่งจากเฟซเพิ่นทักหาพ่อวีได้เลยพ่อวีสิส่งเบอร์เราให้เด้อครับตึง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 อ่อนซ่อนแต่ว่าพ่อวีตีบ่เป็นยังมีคนตีแล้วที่นี่ทายาทอีกคนหนึ่ง สืบสาน ผลิตบ่เป็น
คือใคร
แต่ตีเป็นคือไผบัดนี้ สวยมากครับ สวยจริงๆหลานสาว ครับหลานสาวพ่อเปลืองตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ม หกเรียนอยู่ไสพัทลุงเขาจะมาสัมผัสต่อๆกันเอาเวลามาตีลูกหลานไหม อันนี้ผมเป็นตัวตีเท่เลยครับตัวตีเท่แล้วมันจะมาตีที่หลัง
เออ มันขักเนาะ เราเรามี
อ่ะตีสักวันนี้ล่ะเดี๋ยวพอจังสีถามซื้อถามเสียง อืม หลานสาวพ่อเปลืองครับ
คนทิ้งลูก
อ่อนซ่อน
ไล่ไหนไล่ไหน
ไรงัวลงถุงเมื่อไหร่บ่นี่
กาเป็นก้อน
อ่อนซ่อนเนาะ
กาเป็นก้อน
อ่อนซ่อนนี่ไล่ขาเต็มก้อนพี่น้อง
ไล่คู่
มวนแห้ง เสียงออกมาอย่างสี่เลย
คนที่ลูกกอกที่สองเนาะ
ไล่หน่อยไล่ต่ำๆเหมือนนะ นะ อ่อนซ่อนหลาย โอ้ยอยากห้องอยากให้เอาซะดิ
ที่หนึ่งประเทศไทยเนาะ
เยี่ยมครับสวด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  ครับเอากีฬามานั่งบอสิสัมภาษณ์บ้านนี่
แล้ว อืมมีอีกไล่นึงนะ
เอออ่ะนั่งเด้อ
ค่ะ
หันหน้ามาทั้งพี่เยี่ยว ครับ
อยู่น้ำพอนี่แหละ
อันนี้ก็คือ
พ่อพระให้เพิ่น
ครับทายาทพ่อเปื้องครับผู้ที่ตีโปงล่างนี่อีหลาซื้อว่าจังไดลูก
ชื่อหมิวค่ะ แพรพรรณ
ครับเรียนอยู่ไสลูกหล่ะ
เรียนอยู่ กปส. ค่ะกาฬสินธุ์
กพศ แสดงว่าเรียนกับแม่
แม่พร
แม่พรชัย
ค่ะ
ครับ อ่าอยู่มอไหนเลยลูกตอนนี้
ม. หก ค่ะ
เรียนมหกครับพี่น้อง ตีโปงล่างจังสี่ยอดเยี่ยมผู้สืบสานเคลื่อนว่าสายเลือด นะครับพี่น้องว่ามวนบ่ ครับ หมู่รุ่นน้องของน้องแพ้วดาวเพ้าเดือน ที่เป็นนักเอกของพวี ครับที่ ตีโปงล่างอยู่ในกพศ นะครับโรงเรียนชาย ของกาฬสินธุ์ถือว่าสุดยอดครับสุดยอดอีหลี พอวีบนถึงว่า สิตีได้ขนาดนี้ เอิ่นว่าถ้าญาติจะเอิ่นว่าเนี่ย สายเลือดของศิลปิน ครับ มันสืบสานมันต่อต่อกันไปเรื่อยๆแม่นว่าพี่น้องว่า ครับพี่น้องว่ามวนบ่สัน มวนขอเสียงตัวมือกันนะ <laughs> ครับผมคันหากว่าผู้ใดอยากได้โป่งล่างบัดที่นี่ผมสิบอกเลยว่า บอหูจักว่าไปซื้อไสบ้านน้ำเมียพ้นท่อง ออกจากกาฬสินธุ์มานะครับสิไปทางสมเด็จหอดคลองน้ำมาปั๊บเลี้ยวซ้ายลงมาเลยครับ แล้วก็เห็นสะพานแรกหอดสะพานแรกปุ๊บเฮาก็เลี้ยวขวาขึ้นมาสะพานแรกครับ บ้านหม้อดินแดงมันที่มีประตูโขงวัดบ้านประตูโขงบ้านอยู่ครับมาหมองนี้หรือว่าบ่ฮู้จักอยากได้เบอร์โทร กิ้งเข้าไปหาพ่อวี่ทักมาหาเพจเลย ครับ ผมจะเอาเบอร์โทรเล่าให้ครับ สร้างเศรษฐาด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับเศรษฐาครับ
เจ็บขา ชายรัศมี
ลูกพ่อเปื้องนะครับพอวี่ไม่เห็นแล้วก็เลยอ่าก็คิดว่าจะ มาอย่างนอก็จะว่าพ่อวี่ก็จะพูโวของพี่ก็คือถ้ารอดูเลยนะครับว่าอ่าเวทีศิลปินไทย จะมีงานโชว์แบบไหนตอนนี้กสิมานี่ปุ๊บแล้วก็สิมุ่งหน้ากับทางกาฬสินธุ์ อ่าเพื่องานวัฒนธรรมโดยตรงวันนี้นะครับ เดินทางมานะครับ เป็นงานวัฒนธรรม อ่าบนเวทีศิลปินไทย มาคือมาเคาะต่างๆนานาพบพ้อกันงานโชว์ศิลปินไทยปีนี้คือ วัฒนธรรมของเมืองกาฬสินธุ์ต้องเป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งต้องยิ่งใหญ่ต้องอลังการ ครับพี่น้อง ก็คือจะทำให้มันดีกว่าทุกๆ ปีใช่ไหมพี่อยู่ เพราะว่าคู่เตยเฮ็ดไว้แห้งครับ คู่คู่เตยเฮ็ดไว้ดีให้ครับ เราต้องทำให้มันดีกว่าคู่เตยอ่ะ ครับคู่เตยที่จากไป เออ
เพิ่นเห็น
ก็คือเราต้องทำให้มันดี ตอนนี้เป็นอังคืนสิว่าสั้นมาศึกษาดูงานแล้วก็มาต่างๆ นานารวบรวมต่างๆ ที่จะทำโชว์ ของ งานโชว์วัฒนธรรม ปีหน้าฤดูกาลหน้า เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อหรือว่าอยากได้โปงลาง ทักมานี่เพจพ่อยีวี ครับอ่าพ่อยีวีเอาเบอร์โทรสร้างให้เลยสร้างเชียดถาให้เลยคุยกันมาดี เข้ามากาฬสินธุ์ปั๊บออกไปสมเด็จครับ มาหอดคลองน้ำปั๊บเลี้ยวซ้ายลงมาสะพานแรกสะพานขามคลอง ครับเลี้ยวขวาปั๊บขึ้นมามันจะมีป้ายบอกว่าบ้านโนนดินแดง ออกมาเป็นหลังที่สามกับหอดปั๊บเลย ถามไม่กระหูจักครับกันมาหอดนี่แม่นบ่ ถามหูได้บ่
แม่นค่ะค่ะ
แมนแมน
บอกว่าบ้านลูกชายพ่อเปลือง
ครับ ลูกไส้บ่เปื่องก็จะหูจักเบิด
ชื่อถาเขาหูจักเบิด
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นซื้อถาเพราะฉะนั้นแล้ว
ชื่อถาหูจักเบิด
ฝากไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำหรือว่าครูบาอาจารย์นะครับ
ผู้ถาพ่อผม
โรงเรียนไหนหรือว่าหน่วยงานไหนอยากได้ดนตรีโปงลาง
ถา
มามองนี่เลยครับ
พ่อผม
พอพี่มาแล้วครับมาควนมูแล้ว เป็นอันคือได้มานะครับ ลูกไส้คู่นนท์ทั้งผุดทั้งนครพนมทั้งสกลนคร มาสั่งก่อนพอพี่กันแล้วมาสั่งน้ำยันเล่าได้ลื่น
โอ
เบิ่งพออยู่ได้นี่เบิ่งส่ง
้อย่าบังนอนเลื่อนนะพ่อ อย่าบังนอนเลื่อนนะพ่อ
ยันยันลูกไส้ได้ลื่นได้นี่ยันโรงเรียนโน้นได้ลื่นมันคือจะเบิ่งพออยู่นะโน้นเนาะ
โอ้ยตายแล้วหาง
อ่าโอเคครับผม โอเค ขอบคุณทุกแรงใจครับที่เข้าชมเข้าดูพ่อวีตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ